สวัสดีจ้า มาจากไหนกันครับ
อรัญครับผม
อรัญ เอายี่ห้อใดไอ้ เอาส่วนเรือพอน
มาดู มาดูก่อนมาดูก่อน
เบิ่งคนมาเบิ่งก่อนนี่แหละส่วนมากที่ได้ทุกคนเด้ <laughs> อ่าซื้อกันสดหรือซื้อเงินผ่อนจ้ะ
อ่าอาจจะดาวฮะเดี๋ยวดูรถก่อน
สาวเนาะได้เดี๋ยวไอ้เสียมเอิ้นเซลให้ มักยี่ห้อได้ใจยัง
มีมีโตโยต้าไหม
นี่หลายๆขึ้นมาเถอะขึ้นมากินน้ำเย็นๆกันกินข้าวปะกินข้าวมายัง
มีวีโก้ไหม นะครับผม
เฮ้ยบ่มันกินได้ไอ้เสียไม่จะเลี้ยงเขา ดูแลเซลล์หน่อยเอ้ยดูแลลูกค้าหน่อยจ้ะ
เอาเบิ่งรถแม่นบ่ คุยไว้มื้อนั้นแม่นบ่
นั่นน่ะคือมือนั่น
ลูกค้าลูกค้า
มือนั่นกับมือนี่มันคนละมือกันได้ละ
ลูกค้าหนู ลูกค้าหนู แม่น
ไหนมาดูวีโก้ไว้วันนี้มีไหม
ใช่จอด ยังอยู่พี่จอดอยู่นู่น
ไหนไปดูพาไปดู
ไปไปฟ้าเราไปเบิ่งนะ
ไอ้กันนั้นไม่ต้องสดใช่ไหม
ฮะ
มันต้องสดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
มาครับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะ turn มาหาไอ้เสมครับไอ้เสมรถซิ่งจัดให้โคตรสุดเลยไปรุ่น